Hello, everybody. Welcome to Kodomo Behind the Scenes. Yay! Let's go. The director.
แม่เล่นกับลูกสอง
This is the secret of how they're taking care of us. The family.
Action.
เดียเลือกโคโดโมซักผ้าออร์แกนิก
Japan. Japan. ไปสัมภาษณ์มัมมี่ค่ะ
ค่ะ ในหนึ่งวันมีร้อยพันเหตุการณ์ ยิ่งเวลาต้องเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ย เบลอไปหมดค่ะ
Mommy!
วุ่นวายแบบนี้แล้วค่ะ ชีวิตแม่ แต่ถ้าเป็นงานบ้านยังดีนะคะที่มีตัวช่วย นั่นก็คือ นั่นก็คือ นั่นก็คือ
พี่ใช่ไหม
เปล่าผลิตภัณฑ์ซักผ้าเด็กโคโดโมออร์แกนิกต่างหาก หัวเกลียวเปิดปิดง่าย ใช้งานสะดวก ลูกแต่ละคนก็จะมีของเล่นที่เขารัก เขาติด หมอนเน่าเอยผ้าห่มเอยแต่ละอย่างเนี่ย ไม่ยอมให้ห่างตัวเลย ขอมามีเอาผ้าไปซักก่อนนะครับ
ไปซักผ้ากัน เย้
เพราะของพวกนี้อยู่ติดกับตัวลูก เดี๋ยวก็ต้องมั่นใจว่ามันสะอาด อ่อนโยน ปลอดภัย พวกเรามั่นใจโคโดโมะเพราะได้มาตรฐานญี่ปุ่น มาเป็นครอบครัวโคโดโมะด้วยกันนะ
โคโดโมะ